แล้วก็อีกอันนึงการกินอาหารจากพืชจะช่วยลดโรคเสื่อมที่เกี่ยวข้องกับอายุ คือสมมุติพอเราอายุมากขึ้นนะคะบางทีเรามีโรคเสื่อมเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมอาจจะเป็นโรคที่มาจากการกินอิ่มหนำสำราญเกินไปอ่าไอโรคเกี่ยวกับการกินอิ่มหนำสำราญเนี่ยก็เช่นโรคระบบเผาผลาญที่เริ่มจะผิดปกติ โรคเบาหวาน โรคความดันสูง โรคหลอดเลือดและหัวใจ หลอดเลือดสมองอะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเราจัดการพลังงานไม่ได้ น้ำตาลท่วมอยู่ในเลือด ก็มีสิทธิ์พัฒนาให้เป็นโรคเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ สมองเสื่อมได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมันจะลดโรคเสื่อมที่เกี่ยวข้องกับอายุ ถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามันลดโรคเสื่อมนี้ได้ จริงๆแล้วว่าไออาหาร plant based เนี่ยเขาชูเรื่องสุขภาพมากเลยนะคะ คือเป็นตัวนำนำมากเลยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะว่าเขาต้องการจะให้หลายๆคนเนี่ยที่กินอาหารในยุคปัจจุบันในยุคใหม่เนี่ยเขาหลีกหนีหลีกเลี่ยงการเป็นโรคเสื่อมต่างๆอะค่ะเขาก็เลยชูอาหาร plant based ว่าเป็นอาหารดูแลสุขภาพ ทีเนี้ยเราได้มีการศึกษา ในคนแคระกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่ประเทศเอกวาดอร์ คือคนแคระกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ขาด ขาดตัวรับสัญญาณ growth hormone growth hormone เนี่ยชื่อตรงตัวเลยค่ะ ฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโต อ่า ทีนี้เมื่อคนแคระเหล่านี้เขาขาดตัวรับสัญญาณฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต ก็เลยทำให้เขาไม่โตใช่ไหมคะ ทีนี้พอเขาขาดไอตัวรับสัญญาณฮอร์โมนตัวนี้มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คือมันช่วยลดฮอร์โมนตัวอื่นที่ชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน ด้วย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้ามีมากเกินไปนะ มันจะเกี่ยวข้องกับการเพิ่มเนื้อร้ายภายในร่างกายค่ะ คือถ้ามี ไอ จี เอฟ วัน มากเนี่ยมันจะกระตุ้นให้คนนู้นคนนี้โตอ่ะเรามีอะไรอยู่ในตัวเราก็มีสิทธิ์ที่มันจะโตเกินเหตุที่มันไม่ใช่ของที่เราควรจะมี มันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไป ทีนี้ถ้าทุกคนทานอาหารที่มาจากพืชโปรตีนมันจะต่ำลงใช่ไหมเราได้รับโปรตีนน้อยลงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์โปรตีนมันน้อยลงปุ๊บ มันจะลดไอ้ ไอ จี เอฟ วัน ด้วย ไอ จี เอฟ วัน พอลดลงไปปุ๊บเนี่ย ความเสี่ยงที่เราจะเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลดลงค่ะ ทีนี้ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าความเสี่ยงเนื้อร้าย เนื้อมะรงมะเร็งมันจะลดลง ก็กลับไปดูคนเอกวาดอร์ คนเอกวาดอร์ที่เมื่อกี้บอกอะค่ะที่เขาไปศึกษาคนแคระที่อยู่ที่เอกวาดอร์เขาศึกษา สองร้อยยี่สิบสอง คน ติดตามระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีนะคะยายยังคิดอยู่เลยว่าเขาเป็นเพจตัวเลขมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาก็ค้นพบว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีที่เขาศึกษา คนแคระที่อยู่ที่เอกวาดอร์เหล่านี้มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่พบว่าเป็นมะเร็ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลใน สองร้อยยี่สิบสอง คนนี้ไม่มีใครตายจากมะเร็งเลย คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็คือไม่ตายนะคะ รักษาแล้วปุ๊บก็คือหายก็คือปลอดมะเร็ง ก็คือทำให้เรารู้ว่าพอคนแคระเหล่านี้ตัวรับสัญญาณฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตเขาเสียไปทำให้ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน มันลดลงเนี่ยเขาเลยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง และไม่ใช่แค่ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง เขายังลดความเสี่ยงการเป็นเบาหวานด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยก็มีโรคอ้วนชุกชุมเหมือนกันนะคะ แต่พอไปตรวจสอบระดับน้ำตาลในเลือด คือเอาเลือดไปเจาะเนาะ เจาะปุ๊ช แล้วก็ขอดูค่าน้ำตาลในเลือดหน่อย อ่า ปรากฏว่าค่าน้ำตาลในเลือดของคนแคระเหล่านี้ไม่ต่างกับญาติเลย คือเขาเขาเปรียบเทียบกับญาติไง เพราะเขาอยากจะรู้ว่าโรคต่างๆ เหล่านี้มันมากับพันธุกรรมไหม หรือมันมากับอะไรกันแน่ เขาก็เลยตรวจน้ำตาลในเลือดของคนแคระกับน้ำตาลในเลือดของญาติ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยน้ำตาลในเลือดมันก็พอๆกันนี่นะ แล้วเขาก็ตรวจเพิ่มอีกหนึ่งตัว เขาตรวจฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ถ้าค่ามันสูงเนี่ยก็มีสิทธิ์เสี่ยงจะเป็นเบาหวาน ปรากฏว่าคนแคระเหล่านี้นะคะ มีฮอร์โมนอินซูลินต่ำกว่าญาติของเขา ต่ำกว่าหนึ่งในสาม หมายความว่าต่อให้คนแคระเหล่านี้เขามีภาวะที่เป็นน้ำหนักเกินภาวะอ้วนต่างๆ อะไรพวกนี้ แต่กลายเป็นว่าเขาเสี่ยงเป็นเบาหวานน้อยลง แล้วค้นพบเลยว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี ที่ศึกษาคนเหล่านี้ สองร้อยยี่สิบสอง คนเนี่ยไม่มีใครเป็นเบาหวานเลย ปรากฏว่าพวกเขาไม่มีใครสักคนตายจากมะเร็ง และไม่มีใครเป็นเบาหวานเลย เราก็เลยได้เห็นความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรามีฮอร์โมนตัวที่ชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน มากเกินไปเนี่ยมันเร่งโตในร่างกายเยอะนะ มันสัมพันธ์กับการเป็นเบาหวานด้วยนะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทานอาหารที่เป็นโปรตีนต่ำลง เพื่อนๆจะลดไอ ไอ จี เอฟ วัน ลงด้วยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เออมันบางทีเรามองว่าเรากลัวขาดโปรตีนอะแต่ถ้าเรากินแบบพอดีพอดีอะมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็ส่งเสริมสุขภาพได้อยู่นะ แต่เราก็ต้องหาตรงกลางเนาะไม่ใช่ว่าแบบโหไม่กินไปเลย <laughs> ขาดไปเลยอะไรอย่างนั้น อันนั้นก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ